โอ้โหจอดด่วนนะตอนนี้นะ โอ้ อยู่ปั๊มแล้วนะครับ เอ้าเข้าขี้กายป่ะป๋า
เออแล้วจังละลบ
ผมว่าอยู่เอ้าป๋าขึ้นมากวนหอดปั๊มมา
คนอยู่ทางโค้ง
อ๋อเพิ่นแลนมาเติมน้ำมัน
มาเข้าห้องน้ำมาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันด้วยนะ
นั่งอยู่หันมันบ่คัก
นี่นะครับ ทีมงานเราก็มาสี่คนนะฮะมีพี่แอนป๋าเฟิร์นลุงแล้วก็เอ็มนะครับ แล้วก็มีพี่นุวัฒน์อีกคันหนึ่ง อันนี้ลุงช่างไป ซื้อกาแฟอยู่มั้งเข้าห้องน้ำเนี่ย น้ำมันก็เติมเรียบร้อยนะครับ จอดรอที่หน้าเซเว่นนะ มินหน่อยมากนี่ก็สิดีใจนะเนี่ยแลนลงเลยเนี่ย
ไปแล้ว มาพี่ละมัน
เมื่อวานเห็นพาไปเซเว่นบ่
ใช่ครับ
เออ
วันนี้ก็ละมาพี่ละมาอาบน้ำมาบ่
เออ
คนอื่นนะ ค่อยไปแล้วกินคำใหญ่แล้วก็แป๊บเดียว
แค่ครั้งเดียวจะกินข้าวอย่าเรียกบ่อย เรียกบ่อยมันจะเกิดความรำคาญ เพื่อนเขา
ยาเนาะ
เออซื้อเลยครับ
ยา
ประมาณอะไรอย่าง
ย่า ป้าป้ามากินข้าวบ่มาโอมามาค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมา พอเราตื่นเช้าเขาไร้สาย
มาเอาแล้ว
มาป้าเอามา นึ่งนกค่ะของชอบปลามันเลยเลยไม่มานึ่งนกค่ะนึ่งนกค่ะ
เนี่ย
ตื่นเจ็ดโมงแล้ว
มากินข้าวครัวรวมใจ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
ไปไหนไปวัด เดี๋ยวเราก็ ทำพริกซีอิ๊วมากินก่อนรองท้อง ไปวัดจะได้ไม่ต้องหิวเนาะ อืม ยินดีต้อนรับสู่ช่องแอน สวัสดีค่ะมาเด้อมาตุ้มโฮมยามเช้านะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพการใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางที่บ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าลานนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางที่บ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มา ให้กำลังใจลุงพลนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะลุงพล
อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุง